ส่งกลิ่นหอมเต็มทุ่งเลยนะครับ ดอกสีขาวก็มีนะครับ สีขาว สีขาวสีแดง นี่นะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ ดอกไม้สวยงามมากนะครับ นี่คือเกิดเองตามธรรมชาติล้วนๆนะครับ ของเขาดีจริงนะครับ นี่คือดอกไม้แดงนะครับ เกิดตามคูคลองนะครับ หรือบ้านเราเรียกว่าคันแทนา นี่ครับพี่น้อง แดงจึ้งครึ่งเอาเลย โอ้ งามครับงามเนี่ย สวยงามอลามแท้นะครับนะครับ นี่ครับ อือหือ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ตามคูคลอง ดอกหอมนะครับ หอม สีขาวก็มีครับ ไม่ใช่มีแต่สีแดง นี่ครับตาม คูคันนานะครับ หรือคันแทนานะครับ ก็จะมีดอกไม้ กำลังออกดอกเต็มไปหมดเลยนะครับ แดงอลามเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับคือสีสันของ ทุ่งนาประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ถึงเวลาหนาเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะมี ดอกไม้เกิดตามคันแทนานะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับ นี่ครับ ดอกไม้เกิดขึ้นแดงเต็มคันแทนาเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือสุดยอด ของความสวยงามนะครับ ตอนนี้ผม พาพี่น้องมาอยู่ที่ เขตกุมมะนะครับ จังหวัดกุมมะ นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งปลาเขาแถวทางนี้พี่น้อง คันแท่หน้ากับแดงยิ่งคืงไปด้วยตรงไหมนะครับ เป็นอย่างที่สุดยอดนะครับผม ตรงบริเวณนี้เกี่ยวไปแล้วนะครับ ข้าว แต่พาพี่น้องดูดอกไม้นะครับ ดอกไม้ตามคูคันนานะครับ นี่ครับ สีแดงผสมไป กับ ฟางข้าวนะครับ จาก นี่ครับ แดงเต็มท้องไร่ท้องนาเลยนะครับ นี่คือดอกไม้นะครับ ครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ ต้นไม้ดอกไม้ นะครับ สิ่งสวยงาม ย่อมเกิดจากธรรมชาติเสมอนะครับผม สิ่งสวยงามเกิดจากธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติปรุงแต่งขึ้นมา นี่ครับ เกิดน้ำคู่กันแท่หน้าเลยนะครับผม แดงยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับพี่น้อง เต็มเลยนะครับ นี่คือสิ่งสวยงามที่ธรรมชาติสร้างมานะครับ เดี๋ยวยังไงไป ดู ไปติดตามกันในช่วงต่อไปอีกนะครับ พี่น้อง